สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนู
วันนี้จะมารีวิวเยลลี่ลูกตา
นี่ลูกตา
เดี๋ยวแกะออกมาก่อนนะคะ อยากมีลูกตาแบบนี้มานานแล้วค่ะ
อยากมีลูกตา
จะกินเลยค่ะ
จะมาแกะกิน เอาสีเขียวก่อน
เก็บไม่ออกเลยค่ะ
เอ๊ะ
แกะหน่อยค่ะ
แกะให้หน่อย
ไปเหมือนนะคะ
เฮ้ยเรียกได้แล้ว
แต่แล้วค่ะ
อู้
อู้
นุ่ม
นุ่มมากเลยนะคะ
นี่ติ๊งติ๊ง
อร่อยเปรี้ยวๆค่ะ
นี่ค่ะ
อร่อยเปรี้ยวๆอุ้ยมีไส้ทะลักออกมาแล้ว
นี่ค่ะ
เดี๋ยวเรา แบบนี้นะคะ เปรี้ยวๆ
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
คอยเจอกันนะคะ
ยินดี